ครับวันนี้เรามาอยู่ที่สวนแม่หญิงศุภากาญจน์นะครับ วันที่ 2 ธันวาคม 2568 นะครับ หลังจากที่เราเว้นน้ำไป 5 วันนี้นะครับ เราจะเห็นความดอกขึ้นมา แบบชัดเจนเลยนะครับ ทั้งที่ ใบอ่อนก็แตกนะครับ ใบอ่อนก็กำลังแตกอยู่เลยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วเราได้เบรกน้ำนะครับ เพื่อให้ดอกขยับนะครับ แบบนี้นะครับ คือดอกกำลังขยับมาขึ้นเป็นฟอร์มเลยนะครับแบบนี้ครับ ยันปลายกิ่งแบบนี้นะครับ ก็จะมีแขนงออกเต็มเลยนะครับ เราไม่ได้แต่งแขนงทิ้งนะครับ ก็มีฟอร์มดอกขึ้น แทบทุกกิ่งนะครับ ขึ้นมาให้เห็นชัดๆเลยนะครับ แล้วก็มีบางส่วนเราไล่ฟันแขนงอยู่นะครับ ในโซน4 ปีนะครับ พอใบอ่อนแตกทั้งแปลงเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ฟันนะครับแต่ก็ได้ดอก ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ดอกขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นน้ำน่าจะประมาณวันที่ 4 หรือวันที่ 5 นะครับ เราให้เห็นดอกชัดๆเลยนะครับ แบบนี้ครับ เข้ายันต้นเลยนะครับ ใบอ่อนก็แตกดีด้วยนะครับ แต่ดอกก็ออกมาชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ เราเห็นแขนงที่แห้งไหมครับ คือ จิ๊บ โดน เหมือนอาหารโดนดึงกลับนะครับ ไซโตไคนินแล้วก็สภาพอากาศที่เหมาะสมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเรามาเจอในงานนะครับ มันอาทิตย์ที่ 14 ธันวานะครับ ที่สวนแม่หญิงศุภากาญจน์นะครับ จะมีงาน เริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ ถึง บ่าย 4 โมงเย็นหรือ 16 นาฬิกานะครับ ช่วงเช้าเราจะมีการเยี่ยมชมสวนนะครับ พอช่วงบ่ายเราก็จะเริ่ม แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับสินค้านะครับ เกี่ยวกับการ ทำงานในแต่ละช่วงนะครับการทำทุเรียนแล้วก็ ประสบการณ์ของชาวสวนหลายๆคนนะครับ ที่ใช้ ผลิตภัณฑ์แอปซ่าและนิวทริแพน แล้วประทับใจนะครับ ก็จะได้ฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิด แล้วก็มีการสอบถาม นะครับ คำตอบต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการเชิญชวนนะครับ ในกิจกรรมต่อๆไปนะครับ ในช่วงท้ายนะครับแล้วกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่เราจะได้เจอนะครับ เราเจอกันครับ สวัสดีครับ